ยาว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  หมูทอดหมูทอด ยาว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 ขนมขนมนะครับเพื่อนๆครับ สวัสดี26ท่านด้วยนะครับข้าวโพดข้าวโพด ข้าวโพด3ถุง120นะครับเมื่อสักครู่นะครับผม ดูข้าวแกงดูข้าวแกง ดูแกงมีแกงอะไรบ้างเอ่ย โอ้ยน่ากินอย่างนั้นเลยนะครับ
กะหล่ำปี ไม่เอาหมูนะ
เดินต่อเดินต่อนะครับผม เดินต่อเดินต่อ ห่อหมกห่อหมกห่อหมกเกลือ ข้าวยำนะครับผมพาเดินไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้ใส่ไม้กันสั่นนะครับเพื่อนขออภัยด้วยนะครับ ทักทายกันนะครับหนมเบื้องหนมเบื้อง ตอนนี้อยู่ตลาดสัมมกรนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำครับก๋วยเตี๋ยวแค่นะครับผม ทำกันไม่ทันเลยนะครับผม
เดี๋ยวเราจะได้ไม่ต้องรอ
ก๋วยเตี๋ยวแค่ก๋วยเตี๋ยวแค่ ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขนมเบื้องทำใหม่ๆเลยครับ ประกาศประกาศ อ่ะข้ามไปอีกฝั่งครับเพื่อนๆครับ ไก่ย่างไก่ย่าง ครับสวัสดีน้องไอเดียด้วยนะครับ สวัสดีครับ ครับสวัสดีพี่สันนีด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ มาเดินตลาดสัมมากรครับผม ได้เสื้อได้กระเทียม <laughs> กระเทียมถุงละ80 บาทครับผม เต้าหู้เต้าหู้ คนเยอะมากเลยครับผม
แล้วก็ตับกัน แล้วก็ตับ
ครับใครอยู่ใกล้ๆก็มาเที่ยวกันนะครับตลาดสัมมกรนะครับเพื่อนๆครับตลาดนัดไฮโซนะครับผม ไม่ได้เอาไม้กันสั่นมานะครับขออภัยด้วยนะครับผม เดินไปนะครับ เดินชมตลาดนะครับสัมมากรนะครับมีอาหารเจด้วยนะครับผม อาหารเจก็เยอะเลยนะครับผม เต้าหู้ทอดครับผมเจ้านู้นด้วยครับผม
ถุงอะไรนะ
ครับพี่สันนีก็สวัสดีน้องไอเดียด้วยนะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจต้อมด้วยนะครับปลาข้างเหลืองทอด70หอยลาย70แล้วก็หอยหลอดขีดละ100นะครับผมปลาริวกิวขีดละ80นะครับผม ขนมหวาน ขนมหวานก็มีนะครับผม ข้าวแกงร้านนี้อร่อยร้านนี้อร่อยครับผม
เอาลูกชิ้นกับอะไร ไข่พะโล้ไข่พะโล้
ชูรส